แรนดอม1นาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ค้นหาความสงบยังไงดี ช่วงเวลานี้คุณอาจจะแบกรับอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันเป็นเรื่องเก่าๆ ความเจ็บปวด ความสัมพันธ์ การเงิน สิ่งต่างๆมันดูวุ่นวายค่ะ คุณต้องการความสมดุลในชีวิต และตรงนี้นะคะ แน่นอนว่าทุกอย่างนั้นมันอยู่ที่การเยียวยาจิตใต้สำนึก โชคชะตากำลังนำพาคุณนะคะ ไปสู่เรื่องราวของการปลดล็อก สิ่งที่คุณยึดติดจากโลกภายนอก สิ่งที่คุณยังคงกังวล ยังคงต่อต้านตัดสินปฏิเสธ อะไรที่มันทำให้ใจคุณเป็นทุกข์นั่นแหละค่ะ บางคนอาจจะเจอกับ soulmate ทวินเฟลม หรือว่า Higher Self ที่คอยมา guideline ช่วยเหลือให้คุณนั้น ได้ก้าวเข้าไปค้นหาเส้นทางแห่งความสุขความสงบจากภายใน และสิ่งเหล่านั้นทุกอย่างคือคำตอบจากข้างในใจของคุณเองนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณสามารถเป็นคนที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมได้ ฟื้นฟูและเยียวยาจิตใจของคุณเองค่ะ และทุกอย่างจะสงบสุขทั้งภายนอกและภายใน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ